จะเอาไปหว่านในแปลงนากูเนี่ยเพื่อให้มันสำลิดผลกูทำยังไงเดี๋ยวมึงตามมาดูแล้วถ้ามึงใช้ตรรกะแบบที่กูทำนี้แล้วมันไม่ได้ผลมึงค่อยมาด่ากูโอเคปะไม่ใช่เอะอะจะเถียงท่าเดียวเลยโดยที่ไม่ได้ฟังเหนือฟังใต้อะไรไม่ได้ดูเหตุดูผลอะไรเลยแค่วิธีการทดลองแบบชั่วพักชั่วครู่ไม่ได้เอาจริงเอาจังไม่ได้แตกฉานไม่ได้ทะลุปูโป่งสรุปก็มาเถียงเอาคอเป็นเอ็นอย่านะอย่าทำแบบนี้ไม่เอาไม่เอารักจะเจริญในอาชีพนี้ก็ต้องรู้จริงกับสิ่งที่มึงทำกันอยู่นะใส่รองพื้นแบบนี้มันถึงจะได้ผลและที่ดีที่สุดอะตั้งแต่ช่วงของการเริ่มเตรียมแปลงเนี่ยผลสัมฤทธิ์อะมันจะไปแสดงช่วงประมาณเกือบเกือบสามสิบวันช่วงประมาณเกือบเกือบสามสิบวันนั่นหมายความอะไรนั่นหมายความว่าไอ้ช่วงแรกอะมึงยังต้องกระตุ้นด้วยเคมีช่วยเพราะอะไรเพราะฤทธิ์ของอินทรีย์วัตถุพวกนี้มันยังไม่อยู่ในขั้นของขีดสุดของการพร้อมใช้งานสำหรับพืชดังนั้นมึงจำเป็นต้องใช้เคมีอ่ะหล่อเลี้ยงไปก่อนระยะเวลาหนึ่งอย่างน้อยก็สิบ สิบห้าวันแหละแต่หลังจากนั้นแล้วที่นี่เราจะไหลละเหมาะที่สุดเลยกับคนที่ทำพวกสีหนึ่งพวกพิษโลกสองสีเก้าสีเจ็ดแปดห้าเจ็ดเก้าเนี่ยเนี่ยใช้ไอ้อันนี้นะโคตรประหยัดปุ๋ยเลยบอกให้เลยรอบแรกโอเคแหละมันอาจจะเปลืองอยู่ระดับหนึ่งของการใส่ปุ๋ยแต่ว่าพอรอบสองรอบสามมึงจะต้องเอะใจละว่าเฮ้ยจะใส่สูตรเดิมๆไม่ได้แล้วนะแล้วจะจะใส่ในปริมาณเท่าเดิมไม่ได้แล้วนะเอาตรรกะแบบเป็นเหตุเป็นผลอย่างเงี้ยมาใช้ไม่ได้เหรอทำไมเอะอะจะเถียงท่าเดียวเลยเอะอะมึงจะเอาชนะท่าเดียวเลยโดยมึงไม่เปิดใจมึงไม่ทำให้น้ำมันพองแก้วแล้วมันจะเข้าได้ไงวะเออแล้วแต่นะก็ก็บอกบอกขนาดนี้แล้วอะมึงจะโกรธจะเกลียดกูก็มันก็เรื่องของมึงมันก็ไม่ใช่ตัวกูนี่กูก็มีหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องตรงไปตรงมาแบบนี้กูไม่บิดเบือนอ่ะมึงรับได้ก็รับรับไม่ได้มึงก็ปิดคลิปก็แค่นั้นเองที่สื่อเนี่ยว่าทำอย่างไรมันถึงจะประสบความสำเร็จและทำอย่างไรมันถึงจะไม่ประสบความสำเร็จกับการใช้อินทรีย์วัตถุหรือมูลสัตว์พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้หมูขี้เป็ดของสัตว์ทุกชนิดที่เลี้ยงด้วยหัวอาหารนะที่นั่งอยู่ข้างๆแล้วก็มีกลิ่นปลาย่างโชยมาเนี่ยนี่แหละอย่างดีเลยสุดยอดเลยแหละมันเรามันจะลดสัดส่วนของการใช้เคมีได้โดยตรงย้ำได้โดยตรงเลยไอ้อย่างนี้ไม่อ้อม แล้วมันเป็นการลงทุนเชิงเศรษฐศาสตร์ด้วยเนี่ยการลงทุนแบบนี้อย่างข้างหลังเนี่ยใส่วันนี้มันได้เป็นปีมันอยู่ได้นานมันไม่ใช่ว่าใส่แล้วมันหมดเลยใส่แล้วมันหมดเลยเหมือนปุ๋ยเคมีข้อนี้ทุกคนเคลียร์นะครับว่าใช้ยังไงถึงจะถูกต้องถ้าคุณเชี่ยวเอาไปผสมกับปุ๋ยเคมีแล้วก็หว่านให้ข้าวรอบสองรอบสามรอบนึงอย่าทำเลยมันเสียเวลาทำมันก็ดีกว่าไม่ทำจริงไหมแต่ถามว่าในมุมมองของของคนที่เคยทำมานะของคนที่กำลังทำอยู่นะผลสัมฤทธิ์มันจะไปแสดงตอนไหนตอนข้าวท้องไงใส่แบบนี้ตอนข้าวออกรวงไงแล้วลองนึกดูซิว่าข้าวอ่ะที่กำลังให้ผลผลิตอ่ะแล้วปริมาณไนโตรเจนสูงเข้าเขียวไหลชะลูดปลูดเลยอ่ะอะไรจะเกิดขึ้นอยากรู้ใช่ไหมย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอก่อนๆเลยว่าถ้าไนโตรเจนสูงในช่วงที่ข้าวตั้งท้องเกิดอะไรขึ้นกับข้าวคุณนั่นแหละหายนะของการใช้อินทรีย์วัตถุที่ไม่ถูกต้องหายนะของการกำหนดสัดส่วน ratio ไม่ถูกต้องและไม่ได้เผื่อค่าสัดส่วน ratio ที่ไม่ถูกต้องผมอาจจะทำเนื้อหาที่ไม่ได้เพาะพิงไม่ได้สวยรู้ไม่ได้มีคำหวานๆอย่าง ใครหลายๆคนที่เขาทำกันนะครับเพื่อนๆคนที่อยู่ในเจนเก่าๆแล้วรับไม่ได้กับเนื้อหาห้าวๆเนื้อหากระด้างกระด้างแข็งๆแบบนี้ผมว่าอย่าทนฟังเลยครับเพื่อนๆเนื้อหาส่วนนี้ก็เป็นเนื้อหาอีกส่วนหนึ่งครับที่เจอมาเพื่อนๆเคยได้ยินคำว่าสูตรปุ๋ยก๊อปปี้แปลงนาข้างๆไหมครับเคยได้ยินคำนี้ไหมเคสเนี้ยมันก็คือเหตุการณ์ที่ผมไปคุยไปเสวนาไปพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องชาวนาในกลุ่มนี้แหละครับเขาพูดว่าปุ๋ยสูตรสิบห้า เจ็ดสิบแปดหวานลมเข้าไม่เห็นได้ผลผลิตดีอย่างที่มึงคุยเลยอ่ะประมาณนั้นไม่เห็นมันดีอย่างที่ไอ้กอไอ้คอไอ้งอคุยกันเลยประมาณนั้นหรือเข้ามันไม่เห็นแตกกอเข้ามันไม่เห็นเจริญเติบโตเลยผลผลิตมันไม่เห็นได้ไล่ละเกียนเลยซ้ำร้ายข้าวยังเลี้ยวปลายอีกข้าวก็เม็ดสั้นๆลวงสั้นๆและแงกับห่างๆใครเคยทำแบบนี้บ้างครับเรื่องนี้ก็สะท้อนให้ผมเห็นนะว่าโอ้โห เกษตรกรที่ที่เราสัมผัสอ่ะเขายังไม่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องพื้นฐานพวกนี้เลยคือผมไม่รู้จะใช้ภาษาในการสื่อสารกับเขายังไงให้เขาเข้าใจในภาษาของผมอะนะมันก็เหมือนกับเพื่อนๆหลายๆคนที่คือคุ้นเคยกับระบบแล้วก็วิธีการเก่าๆอ่ะแล้วอยู่ๆมาได้ยินได้ฟังคลิปวิดีโอผมบางคลิปหรือบางเนื้อหาบางทีงงมึนตึ๊บเลยมึงพูดอะไรของมึงวะบางคนก็รับไม่ได้พูดหาเหวอะไรของมึงไร้สาระก็มีโมเมนต์นั้นเหมือนกันผมไม่ใช่คนยอมแพ้อะไรง่ายๆในเมื่อได้รับ feedback กับเกษตรกรมาว่ามันเป็นแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องว่าผลผลิตก็ไม่เห็นดีเลยข้าวก็ไม่เห็นมีกอเลยรวงก็เลี้ยวไปผมก็ซักประวัติเพื่อนๆฟังตามผมนะป้าครับป้าใส่ปุ๋ยกี่รอบครับใส่ปุ๋ยสองรอบเฮ้ยมึงมึงคิดตามกูนะป้าเขาบอกว่าใส่ปุ๋ยสองรอบมึงมึงคิดตามกูป้าครับป้าทำข้าวอะไรครับประมาณสีหนึ่งประมาณสีหนึ่งประมาณสีหนึ่งสีเก้าประมาณนี้รอบที่หนึ่งป้าใส่ปุ๋ยสูตรอะไรครับสามสิบหกศูนย์ศูนย์ประมาณนี้นะใส่กี่กิโลต่อไร่กูก็ไม่ได้ถามเพราะตอนนั้นกูกำลังเหวอละกำลังเหวอว่าคือยังมีชาวนาแบบนี้อยู่อีกเหรอเฮ้ยมันเนี่ยเรามองเห็นถึงหายนะอะไรแรงเลยนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวนาอีกหลายๆรุ่นต่อไปอ่ะไม่ว่าจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นหลนโอ้เรื่องยาวเรื่องใหญ่เลยกูก็เหวอกูกูก็ไม่ได้ถามเลยว่าหวานเข้าไร่ละกี่กิโลใส่ปุ๋ยกี่กิโลกรัมต่อไร่กูไม่ได้ถามกูก็ถามเออใส่สูตรอะไรก็สามสิบหกช่วงยี่สิบห้าวันอ่ะจบเหเลยจบตั้งแต่แค่ยังไม่ต่อแล้วนะยังไม่ต่อนะจบแค่ยี่สิบห้าวันละเออมันจบมันหมดมุกหมดมุกที่กูจะถามละคือมันจบแค่ยี่สิบห้าวันแรกละขอโทษนะครับพี่ๆท่านนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปวิดีโอของผมคลิปนี้อยู่แล้วเกิดความรู้สึกไม่สบายใจนะครับแล้วก็รู้สึกไม่ดีนะกับสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมสะท้อนถึงความเป็นจริงนะครับขอร้องเลยนะครับปิดคลิปวิดีโอนี้เลยครับอย่าดูต่อนะครับนะอย่าดูต่อเพราะอะไรผมจะไม่พูดยอพูดสรรเสริญพูดชมแล้วทำให้ชีวิตท่านตกลงตกลงตกลงช่องผมไม่เป็นแบบนั้นครับด่าได้ด่าว่าได้ว่าวิพากษ์วิจารณ์ตรงๆได้วิพากษ์วิจารณ์ตรงๆเพราะอะไรเพราะเราต้องการให้คุณก่อร่างสร้างตัวด้วยรากฐานที่มั่นคงกว่าเดิมดีกว่าเดิมไม่ใช่ยิ่งรู้จักผมยิ่งต่ำลงต่ำลงต่ำลงอันนี้ไม่ใช่ผมนะโอเคนะทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมจุดด้อยข้าวสีหนึ่งใส่ปุ๋ยยี่สิบห้าวันนี่จบจากข้อนี้แล้วยังไม่พอมึงคิดดูใส่ปุ๋ยรอบสองคือสูตรรับทองเลยแล้วทรงข้าวเป็นภาษาไหนคือมึงไม่ต้องนึกภาพเข้าใจไหมผู้ชม เข้าใจไหมเพื่อนๆเข้าใจไหมคือมึงไม่ต้องคิดอ่ะคือทรงเลียวๆแบบขึ้นไปแบบคือมึงเข้าใจไหมว่าข้าวมันได้รับสัดส่วนธาตุอาหารที่ไม่สมดุลมาตั้งแต่ต้นอ่ะเออมันก็ feel นั้นไงทีนี้รอบสองอ่ะไปใส่ไอ้สิบห้า เจ็ดสิบแปดปุ้มเข้าไปเขาคิดว่าใส่ปุ๋ยแค่สองรอบมันก็โอเคแต่ลืมนึกไปไงว่าเอ้ยพื้นฐานดินกูเป็นไงวะลืมคิดไปไงเคิมไปชั่วขณะว่าคิดว่ามันเหมือนห้าสิบปีหรือสี่สิบปีที่แล้วอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นแล้วเป็นไงอะตามหลักแล้วเนี่ยเราเคยพูดไว้เสมอว่าจะใส่สองรอบหรือจะใส่สามรอบมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของการสิ้นเปลืองหรือการประหยัดเลยถ้ามันใส่แล้วมันไม่ตอบโจทย์ต่อให้คุณใส่สองรอบมันก็เปลืองอยู่ดีถูกไหมแต่ถ้าคุณใส่สามรอบแต่ใส่นัดไหนตรงเป้าตรงศูนย์ตรงศูนย์หมดถามว่ามันมันสิ้นเปลืองตรงไหนซ้ำร้ายยังจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณอีกเสียด้วยซ้ำนี่เหรอ mindset ที่บอกว่ามันสิ้นเปลืองโฟกัสให้มันถูกสิและนี่แหละมันคือปัญหาเพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆเพราะชาวนาท่านเนี่ยเขาไปได้ยินชาวนาไอ้ข้างๆบอกว่าอุ้ยใส่สิบห้า เจ็ดสิบแปดดีลองเอาเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปดมาใส่ซี่อ่าอันนี้ก็เชื่อเขาเรียกว่าสูตรปุ๋ยก๊อปแปลงข้างๆก็ไปเอาไอ้สิบห้า เจ็ดสิบแปดมาใส่รอบๆสองเลยทั้งที่ไอ้สิบห้า เจ็ดสิบแปดโดยปกติแล้วผมจะแนะนำให้ใส่ช่วงไหนช่วงไหนรับท้องถูกปะรู้ไหมเพื่อนๆโทษดินเลยจะบ้ากูจะบ้าตายหมดคำจะพูดโทษดินเลยโอ้ยแทนที่จะโทษตัวเองแทนที่จะถามตัวเองสักนิดว่าเอ๊ะกูพลาดตรงไหนวะกูรู้จักข้าวพันธุ์นี้หรือยังปุ๋ยตัวนี้มันทำงานยังไงวะสัดส่วน N มันทำงานยังไง P ทำงานยังไงโอ้ยเพื่อนๆเอ้ยอย่าว่าแต่เรื่องดินเรื่องข้าวเลย เอ็น พี เค ยังไม่รู้เลยอะแล้วมันจะไปเอาดีอย่างแปลงนาข้างๆได้ไงเห็นไหมคือเรื่องของเรื่องอะไอ้แปลงนาข้างๆเนี่ยไอ้ที่เขาไปเอายางเนี่ยก็ไปถามพี่ประเสริฐว่าเออใส่ปุ๋ยรับทองยังไงอ่ามันจังหวะมันดีไงบังเอิญมันพอดีก็เวลามัน match ก็เวลาไงไอ้เจ้านี้ก็เอามาใส่พอใส่ปุ๊บอูผลผลิตมันดีมันเกินไร่เกินนาเลยโอ้ดีอะดีเลยที่นี่ดีก็ลือเลยลือพอลือแบบไม่เป็นเหตุเป็นผลอะลือแบบไม่มี background ที่แน่นไงลือว่าเฮ้ยมึงปุ๋ยสูตรนั้นดีมึงปุ๋ยสูตรนี้ดีมึงเออแฮ่ไปเอามาใช้ตามกันแล้วก็ไม่ได้ดีเหมือนกันก็มาสรุปแล้วก็มาโทษเอาดินมั่งเอาโทษไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่งไปเรื่อยเปื่อยโอ้ยตายแล้ววันนั้นนี่ผมปวดหัวมากเลยนะครับเพื่อนๆแม่เสียดายว่ามันมันต่างวัยกันเยอะคือถ้ารุ่นเราคราวเดียวกันหรือใกล้เคียงกันนะผมนี่ไวๆนะอินนะผมเลยนะจริงๆสรุปปัญหานี้เนี่ยก็คือการใส่ปุ๋ยที่ไม่ถูกสัดส่วน ratio มาตั้งแต่ต้นเลยครับของของเคสเคสนี้นะที่ผมไปเจอนะตั้งแต่ต้นเลยผิดตั้งแต่รอบหนึ่งเลยครับแล้วก็ระยะเวลาของการใส่ก็ผิดจากคลิปวิดีโอที่ผ่านๆมาเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆตามผมมาตั้งแต่ต้นนะอย่างกลุ่มข้าว ซี หนึ่ง ซี เก้า พิษโลกสองอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเอ้ยผมกระตุ้นยังไงรอบหนึ่งกระตุ้นยังไงรอบสองกระตุ้นยังไงรอบสามกระตุ้นยังไงเนี่ยนะ step นั้นเลยไม่ลงทางหรอกเดี๋ยวเราไปดึงเอาช่วงท้ายผมว่ามันง่ายกว่าไงเช่นคุณจะทิ้งน้ำหรือคุณจะใส่โพแทสเซียมสูงๆเฉียงเช่นเช่นพวกเนี้ยอย่างที่เขาใส่เนี่ยห้า เจ็ดสิบแปดเราเห็นว่าข้าวไหลตั้งแต่เป็นเดือนอะเราก็อยากจะเบรกอะก็ทำแบบนี้ได้แต่ช่วงสี่สิบวันแรกผมบอกว่ามันสำคัญมากคุณทำให้ข้าวโตสุดไม่ได้แล้วคุณจะไปเอาผลผลิตอย่างแปลงนาข้างๆได้ไงล่ะจริงไหมนะนี่ก็คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะที่ผมเจอกับเกษตรกรท่านนี้ครับ